นี่คือกิจกรรมยามว่างของการสอบ
นี่เนาะ ดอกเบี้ยทบต้นสอนเลย
อ่ะ MV อ่ะ
ส่วนยังมาทำเยอะคะแนน
อ๋อที่ขึ้นเครื่องบินมาเนาะ
อืม
เครื่องบนก็อยู่เป็นยังอ่ะ อันนี้ใหญ่เหรออันนี้น้องใหม่น้องใหม่น้องเข้าใหม่ <laughs> น้องเข้าใหม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบลเฟกอ
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนแต่เลยอ่ะเออ
เฮ้ยเหมือนเบลเฟกอเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อ่านชิกมันไม่เหมือนเนี่ย อุ้ยเหมือนก็
ไม่เหมือนใครอะ
เหมือนอ่ะ
เหมือนแม่
เหมือนใครอะ
เนี่ยตัวพอดีดีแรกคนที่ผม
ตอนเนี่ย เค้กไม่เหมือนคนเลยเนี่ย
อ๋อเค้กเหรอเค้กนี่มันเนาะ
เออ พอดีๆเด้อ
ไม่พอดีนิดนึง
คนเนี่ยเดี๋ยวมัน
จะชอบด้วยเหรอ
เดี๋ยว
เนี่ย
ไอ้
เฮ้ยเหมือนอ่ะ
โคตรสวยอ่ะ ถ้ามันเป็นจะอันได้นี่เลิศแม่
ก็ตัวหันหน่อยก่อนนี่ยังเด็กอยู่เนาะ
เหมือนแต่แน่ว่ามาได้อู้จูนะ
อายุมาถึงจ้ะ
คนเนี่ยเหมือนอย่าซื้ออันนั้น
13 14
มันจะทำอย่างเดียว
โอ้ยมาหูเรื่อง
เยอะมากอ่ะ
โอ้
มันทำเนี่ย
โอ้ยเท่อะเนาะเขาชอบพี่บอลลี่เยอะนะเขาชอบพี่บอลลี่เยอะนะ เออ
A
เห็นชัดเจนชัดเจนเลย
A G R P เนี่ยเยอะแบบนี้
ช่างกล้องก็เลยเป็นช่างกล้อง <laughs> ลงมา2 อันแล้ว อันนี้เซตที่3ไปดูเองกันแล้วกันเดี๋ยวไปพึ่ง
สัญญากรวิทยาศาสตร์เนี่ย
โอ้ยใหญ่อยู่หรอ
ไหน
เดี๋ยวดูตอนมันอยู่บนเวทีอ่ะ
อันนี้กันไหน อันนี้มันยอดได้
อาชา
เท่ดีอ่ะ นี่มาเคยดูตอนนั้นมันอยู่บนเวทีเลย
โอ้ยนอนไปก่อนว่า
เจ็บอ่ะ
เอาแบบเด็กเลยนี่อย่าสุดยอดไปเลย ไหน ไหนหน้าอยู่ไหน เอาไปเก็บไว้หน่อยอ่ะ
แล้วมันอีอ่ะ
แต่
ทางส่งประกาศรอกับตัว
นี่ไง โอ้ยโต๊ะ
5.6อันนี้มันเป็น อันนี้คือเปลี่ยนเป็น5.6อ่ะ
หันขวาขวาจริง
นอกจากเนี่ย
ถ้ามัน
ก็ออกไปนี่
อันนี้เป็นลบมันเหรอ
อันนี้เป็น8แล้วนอกมาแล้วเป็น8อ่ะ
เจนเจน
นี่ เออใส่อีลบ4ลบ8อ่ะ8นี่คือลบ8อ่ะ
1 2 3 4 5 6
แล้ว แย่เลย
เฮ้ย <laughs> หน้าหนูจะกันหน้าเมย์กันนะ
เออที่มันเนี่ยเอาน้ำติด
เออ
1 2 3 4 5 6 7 8 อ๋อ
ต่างคนก็ว่ากันไป
ก็ถ้ามันเป็นมาตังนี่ไม่นอถ้ามันเป็นศูนย์มาตังนี่นะก็คิดว่ามันเป็นลบอ่ะแต่ถ้ามันเป็นศูนย์ตังนี่ก็เป็นบวกอ่ะ
เอาไปหารเอาอันนี้ไปหารกันแล้วมันลงส่วนมันได้7เลย
เขียน
โอ้ยอยากขึ้นเลยทีอีของเลยอ่ะ
มีทรีนะ เออนะ มันแบบมีเตือต้องรอก่อน
กับสีชมพูเหมือนกันเลยอ่ะอันนี้ก็เอามาจากไหน9.6คูณ9.6เอาเนี่ย2เนี่ย
แล้ว
คูณกัน2.4คูณ4เนี่ย